มาสวัสดี
ครับผม ของผู้ใดก่อเพิ่นเลี้ยง เอฟ ซี ดีขอบคุณนะครับ เอฟ ซี
โอ้ยบักแปรไปไหนเจ้าก็ตามแล้วบักแปร
ก็ทำมาแรงมากหิวเข่าเลยครับ มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกินเลยครับบัดนี้ พ่อทุกมือนี่ยังแดนอยู่บ่ยังมือเช้าพ่อ
แดนนี่เด้มื้อเช้า
โอ้ยังออกกำลังกายอยู่บ่ นึกว่าบ่ได้ออกกำลังกายแล้วสนอกว่า กันดอกว่า
เหลือถ้วยสุดท้าย
หาถ้วยสุดท้ายอย่างวะ
อืม
โอ้คือหมานแต่ว่าได้กินถ้วยสุดท้าย
ห้ามพูด
ฮะ
ห้ามปรุง ดีนะน้ำยังร้อนอยู่นะเนี่ย
ไม่บอกว่า พ่อนอยู่บ่
ร้อน
น้ำฟ้าตัดออกไป พอดีเข้มข้น
แต่ผักมันไม่มีแล้วนะ ผักมันหมดตั้งแต่เมื่อลุงกินแล้ว
โอ้พักเบิดแล้วบ่
เรียกโหระพา
โหระพามีบ่
มีอยู่แต่กินอยู่ผัก
เออบักพริกมีบ่
พริกมันไม่มี
เออนั่นแหละตอนนั้นก็พอแล้วผมบ่ได้กินผักหลายปานนั้น
มาสายกะละมาคำหลาย
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมามื้อนี้บ่เลี้ยงอีกบ่ มื้อนี้บ่มีมาเพิ่มอีกบ่จะ ยี่สิบสามสิบถ้วยจะได้อยู่กินก๋วยเตี๋ยวฟรีอยู่ <laughs> พิเศษพิเศษ
พิเศษพิเศษ
อืม เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่ดอก ใส่ตึงข่อยหลายๆรถลูกชิ้นเนื้อหมูเนื้อหมูน่ะ ลูกดอกลูกชิ้นก็ใส่ข่อยหลายๆเจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่ดอก
เพราะว่า เออถ้วยพิเศษแต่ว่าถ้วยสุดท้าย
พิเศษจบเออถ้วยสุดท้ายตัว
สุดท้ายจะปิดร้านแล้ว
เออจะปิดร้านแล้วก็ให้ข่อยพิเศษไปเลย
พิเศษพิเศษ
อย่ายอมในเรื่องเครื่องค่ะ <laughs> อย่ายอมเครื่องนะอย่ายอม อย่าแพงเครื่อง
ให้เยอะ
เออให้หลายๆให้เยอะ
ๆลูกค้า
ๆลูกค้า วี ไอ พี เด้อย่าชี้เลย
วี ไอพี
ครับพีเอพี
พิเศษ ถ้วย
ลูกค้าถ้วย
ไว้พิเศษ
สุดท้าย ถ้วยพิเศษดูหุ่นเขาก่อนว่า
เออ ผมนี่ผมผมดีขนาดไหนผมเสียสละให้หมูเขาเจ้ากินครบเบิดทุกคนก่อนผมมาเอาถ้วยสุดท้าย
เออ เออนั่นแหละเขาก็
ลูกค้าถ้วย
เอาสุดท้าย
ตัว
สุดท้าย
บอก
เขาก็ใหญ่ก็ต้องของใหญ่ๆกิน
อืม
ถ้าเหลือมีอะไรให้ชิดหมดเลย
ใหญ่
แมนครับกระดงกระดูกกันเอามา
ๆเอานี่
กระดูกเอามา เอามาให้หมด
ทีนี้ลูกน้องทาที่มีข้างล่างเลย ข้างล่างลูกน้องทาเออ
รอรออยู่บ่ ลูกน้องกระท่ากินอยู่ รอท่า
รอกินอยู่นั่งรอนั่งรออยู่ลูกน้องก็ได้
เก็บทำไมย่าชี้เก็บทำไมโอ้เจ้าคือบ่เก็บบ่เมียนเลยนี่
นะคะ พนักงาน พนักงานเก็บโต๊ะ
เออทำความสะอาดโต๊ะนะแม่ ลูกค้า วี ไอ พี เพิ่นมานี่
อืมเยอะเยอะ
เรารอดูนะครับโอเครอดูถ้วยพิเศษ
เต็มถ้วยเลย
ถ้วยยักษ์ถ้วยใหญ่
เอาเลือดไหม
เอาเลือดไหม
โอ้เอาเลือดไหมวะท่านวะ <laughs> โอ้ใจว่าเป็นตาญาติเอาเลือดไหมวะท่านวะ
ลูกค้า เจ้าจะเอาให้เหรอ
การนักเลงขนาด
โอ้ไม่ขาดไม่สุดโอ้ไม่ขาดไป เอฟ ซี เอ้ยเอาเลือดไหมวะท่าน ขออนุญาตแล้วครับผมย่อมแล้ว
มีค่าสวเห็นแล้ว
ผมย่อมแล้วผมหยอกซื่อ
<laughs>
อะไร
เอาก็มาแต่งตัวออกมาล่ำหันน่ะบ่เบิ่งเป็นละไอ้ไอ้ ไล่กลุ่มอ่ะ เนี่ยเขาใส่ให้ใส่ชุดเหลืองชุดเหลือง
โอ้ยบ่บ่ได้เมื่อมื้อนี้ไปใช้ชุดเหลียง โอ้โหสะไพสะไพจับจับ เออ
เคยผู้ไทยสะใภ้จำปาดงว่าสันติ
ดูเสื้อดูเสื้อก่อนดูเสื้อ
โอ้สะใภ้จำปาดงเคยผู้ไทยสะใภ้จำปาดงสิ
กินไม่หมดปรับเด้อ
ไม่
เอากินให้หมดนะ
สิมันเหลือ
ลูกน้อง
กินยังไงให้เหลือ
ลูกน้องก็อยู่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 ใต้
เออข้างล่างนี่สองสามตัวตัว โล่งๆสิมันก็ล่มพัดผ่านดีได้ล่ะเนาะ
เห็น
คนยังสิมาออกมาขันไว้อยู่โห
โอ้ยอ้อมมันก็อ้อ
มันก็ห่อนมันก็เอาล่ะเนาะ โล่งๆสิแล้วล่ะก๋วยเตี๋ยวมีแต่เขาเฮ็ดโล่งๆหาอิหยังมาประดับใส่พร้อม
เอา
ตอนแรกว่าสิล็อกขาพอใจพ่นกับว่าว่าเพิ่นสิล็อกกันเทิงก้อนแบบว่า
อันนั้นไปใส่ละสารล้างถ้วยเฮาไปใส่ละสะกดไว้มาขับไปเบิดละบ่
เพิ่นสิเฮ็ดยามใดบุบัดนี้สงหลังสงกรานต์พุ่นแหล้ว
อย่างละมือคุณพ่อ
ป้าที่บ้านขาหมาขับไปเบิดละบ่สะกดไว้คอย
มือดุมือดุ หาเอาเลาะน้ำมูนั่นล่ะ
อืมไม่มีแล้ว
มันไม่อยากลากมันแล้ว
ครับผมเอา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 ผักเอากะปิมา กดพริกผมมา
จะปิดเอาอยุต้นนะให้มัน
โอ้โห
เออกินยาก
พริกบ่อืดดอกพริกคนหลายอยู่
กะปิอยู่ไหนเนาะกะปิโอ้ย
ไม่อันอันไม่ใช่สวนผักเอาไปจิ้มเล่นกินเล่นหรอบ่
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะกินจนหมด
อยู่ซื้อบ่ว่าซื้อแหมนั่งจิ้มกะปิกินแหมเมื่อวานนี่แหม
เออ
โพดโพ่เด้
เบิดเป็นกระปุกไปเลยจ้ะ ไปกินเพลินๆนะหมดเป็นกระปุกไปเลยเพิ่นว่า
อันนี้ก้นหม้อแล้วเขาบ่ต้องใส่น้ำน้ำปลาด้วยครับขอบอกเลยครับ
ใช่ คนหม้อแล้วแซ่บมาก
อันนี้ก้นหม้อ
ไม่ต้องใส่ลูกเลย
ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับผม ขอเตือนนะครับ เอฟ ซี ผมเคยแล้ว หลังจากนั้นมาผมก็ กินก๋วยเตี๋ยวไม่เคยใส่น้ำปลาเลย
สงสัยจะได้เอายาคานี่แหละไม่เห็นนั่นสะกดไว้เลย
ไม่เห็นด้วยเหรอ
เอาอย่าฆ่าทูๆเอาคือตั้งสมัยก่อนนี่แหละ
แมน บ่เห็นอีหลีได้ปลาไทยบ้านนี่ต้องมันใส่เลย เพราะว่าค่อยล้างแล้วค่อยใส่อันนี้ไว้นี่
บ่มีได้เรียกเอาแยง
อืม บ่มีแท้ๆก็เอาแหยง อันนี้มันน่าจะเอาแช่ถังไว้เนาะ
อ่ะ
โหระพานี่
อืม
ว่าซั่นมันสิเหี่ยวเด้
เฮ้ย เอาที่ช่องไปไหนหมด
ไม่รู้เลยเขาก็เอาไว้อยู่ในนี้นะไม่เขาเอาไว้อยู่นี่
ไม่ใช่อยู่ในนั้นเหรอ
ก็ล้างเขาก็เอาไว้นี่เขาไม่ได้เอาเข้าลงไปมันติดแต่ถ้วยนะเขาที่เขาล้างแล้ว
แม่ เจ้านี่
แล้วมันขาดไปหมดแล้ว
นี่ครับ
หมดเลยเหรอ
ชามบักใหญ่
แต่มันบ่คาบดอกมันตัว
หมดเลยมันอยู่ในนี้
ชามใหญ่
คาบตัวน้อยๆ
ใหญ่กว่าหน้าข่อยเดี๋ยวข่อยว่าข่อยหน้าใหญ่ไปแห้งแล้วถ้วยยังหน้าใหญ่กว่าข่อยอยู่ ถ้วยยังใหญ่กว่าข่อยอยู่เด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี นี่โอ้น่ากินมากครับผม อันนี้ข่อยสั่ง อืมป้าไทบ้านเอาแบบพิเศษพิเศษพิเศษ
มันถ้วยสุดท้ายแล้ว
เออมีหยังยัดใส่ให้เบิด ห้ามเหลือไว้ว่าจั่งซี้ ถ้าเหลือไว้เขาสิว่าขายบ่ดี
อืม
<laughs> ก็พอ
โอ้
มันต้องบ่เหลือ
กินให้หมด
อืม
ก็มีแค่นี้แหละย่า
อืม
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
เออแล้วแล้วจะเอาอันนี้ออก
อือฮะ
อืม
เดี๋ยวเอาตรงนั้นอยู่เชียงจะมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา
เจ็ดนาฬิกา
แม่งพอ
หกนาทียี่สิบเจ็ดนาฬิกา
เอาไก่ออก ไก่ออกอันนั้นอยู่
ห้าโมงแล้วบ่
ไก่เอาออกจาก
ยังฮอด
จากตู้ไก่ตัวนั้นนะป้าเขาต้มไก่อะไรอยู่
ห้าโมงยังร้อนอยู่เนาะ
แล้วเจ้าจีไปเอา ลูกสาว
แต่เว้นอยู่ยังเครื่องฟ้าอยู่
เจ้าจีไปเอาลูกสาว
มีหรือเปล่าที่ล้างจานเนี่ย
ที่โน่นเหรอ
เดี๋ยวดูของพูดก่อนเด้อ
อืมข่อยเห็นพริกสดแล้ว พริกสดพริกสด จิ้มกะปิ
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว
พอแล้วบ่
เจอแล้วพ่อแล้ว
อยู่ใจอยู่ก้น มีแต่หมาเนาะ
โทษแต่หมา
อืม
โทษจะหมาที่แท้ไม่ได้ดู โทษจะหมาบ่ไม่ได้ดู
โทษตาหมาตาบ่มื่น
แมน บ่ได้เบิ่ง
แม่นบ่
ใช่
โทษตาหมาตาบ่มื่น
อืม
อ่ามันโทษจะหมาเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้น นี้ กะละมัง
จะบอกแล้วว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่นเรากินใส่ต้นหอมพร้อม
โอ้ยมีน้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยเสือเอามาแช่ด้วย เสือมันเอามาแช่แต่มันก็ไม่ได้กินเนี่ย
ฮะ
เสือเอา
มะพร้าวเหรอ เขาบอกว่าเอามาให้ด้วย
เหรอ
แต่ว่าเขายังไม่มาจ้างเขาเอาให้
พรุ่งนี้เราไปนั่งอยู่เนี่ยไปแล้ว
อืมอืม
เป็นไง ร้อนเหรอ วันนี้น้ำแข็งไม่มาส่งเราเลยเนาะ
เอาน้ำแข็งมาม่าได้ไหมเนี่ย
โอ้ถ่ายแอดชิดก็นี่ ตั้งกล้องถ่ายแอดชิดนั่นนี่ อือหือ
เอาสองผมเมียมันไปใส่อะ
ที่หัวอาหารหมา
ไปซื้ออาหารแรก
เพื่อไปซื้อสกลบุญติ
ที่บ้านม่วง
ไปแตะบายสามบุญ
เอามาหลายที่เอามากิน
แปะอีกหน่อยได้ไหม
กล้องเราไปเอาไหมของพี่มาบอก ไปในบ้านไปดูกล้องหน่อย
นี่ยังนั่งอยู่เลย
เอามาพี่ก่อน ว่า ไปเอามา เตรียมก่อน
เจ้าคือเฝ้าล่างแท้
เก็บแล้วไง
เอาอย่างแล้วไปกินก็ไปก็ไปเมื่อวาน
เก็บแล้วเก็บแล้ว